สำนวนที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน 1.1 อรุณสวัสดิ์
おはようございます。おはようございます。
คำว่าอรุณสวัสดิ์ใช้ทักทายกันในยามเช้าค่ะ แต่พูดถึงยามเช้าแล้วขึ้นอยู่กับกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ ถ้าหากว่าเริ่มต้นในวันธรรมดาการทำงานก็เช้าหน่อย ดังนั้นเราจึงพูดโอไฮโยโกไซมัสในเวลาเช้าๆ แต่สำหรับวันเสาร์อาทิตย์เกิดตื่นสายขึ้นมาสัก 10 โมง ในที่นี้ก็พูดได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าการเริ่มต้นกิจกรรมในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะสายหน่อย ลองฟังอีกสักครั้งนะคะ อรุณสวัสดิ์
おはようございます。おはようございます。
1.2 สวัสดีตอนกลางวัน
こんにちは。こんにちは。
คำว่าสวัสดีตอนกลางวันใช้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ กล่าวทักทายกันเมื่อไหร่ก็พูดว่าคอนนิจิวะค่ะ ทั้งนี้นับดูจากท้องฟ้าถ้าหากท้องฟ้ายังสว่างอยู่ก็สามารถใช้คอนนิจิวะได้ตลอดทั้งวันนะคะ ฉะนั้นถ้า 5 โมง 6 โมงเย็นเราก็ยังทักทายกันว่าคอนนิจิวะค่ะ ถ้าหากท้องฟ้ายังสว่างอยู่ ลองฟังอีกครั้งนะคะ สวัสดีตอนกลางวัน
こんにちは。こんにちは。
1.3 สวัสดีตอนกลางคืน
こんばんは。こんばんは。
สวัสดีตอนกลางคืนก็ตรงกันข้ามกับคอนนิจิวะที่แปลว่าสวัสดีตอนกลางวันนั่นแหละหมายถึงเราใช้พูดเมื่อท้องฟ้ามืดแล้ว กล่าวทักทายกันเมื่อพบกันตอนกลางคืน ยกตัวอย่างเช่นอาหารมื้อค่ำทานข้าวกันสักทุ่มสองทุ่ม พบเพื่อนเวลานี้ก็กล่าวว่าคอมบังวะค่ะ ฉะนั้นแยกแยะให้ดีระหว่างคอนนิจิวะ เราใช้พูดเมื่อท้องฟ้าสว่างอยู่ใช้ได้ตลอดทั้งวัน และคอมบังวะใช้เมื่อท้องฟ้ามืดแล้ว ฟังอีกครั้งนะคะ สวัสดีตอนกลางคืน
こんばんは。こんばんは。
คำที่สอง ราตรีสวัสดิ์
おやすみなさい。おやすみなさい。
แปลว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ใช้สำหรับกล่าวล่ำลากันก่อนเข้านอน นอกจากนี้ยังสามารถใช้พูดได้นะ ถ้าหากว่าเราต้องล่ำลากับเพื่อน หรือว่าแยกกับเพื่อนตอนดึกๆ เช่นไปปาร์ตี้กัน หรือว่าทำงานเลิกจากกันตอนดึกๆค่ะ ลองฟังอีกครั้งนะคะ ราตรีสวัสดิ์
おやすみなさい。おやすみなさい。
คำที่สามลาก่อน
さようなら。さようなら。
คำว่าลาก่อนเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยสำหรับคนไทยนะคำว่าไซโยนาระแต่คราวนี้เป็นความรู้เสริมค่ะนอกจากจะใช้กล่าวล่ำลาทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการวางโทรศัพท์หรือว่ากล่าวสวัสดีตอนที่จะวางโทรศัพท์ใช้คำว่าไซโยนาระก็ได้เช่นกันค่ะลองฟังอีกสักครั้งนะคะ
さようなら。さようなら。
คำที่สี่ขอบคุณ
ありがとうございます。ありがとうございます。
คำว่าขอบคุณอันนี้เราอาจจะเคยได้ยินแบบสั้นๆว่าอาริงาโตอาริงาโตใช่แล้วค่ะก็คำเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นการกล่าวแบบเต็มๆคืออาริงาโตโกไซมัสลองฟังสำเนียงยี่ปุ๋นอีกสักครั้งนะคะขอบคุณ
ありがとうございます。ありがとうございます。
คำที่ห้าขอโทษ
すみません。すみません。
คำว่าขอโทษก็ใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยนะคะถ้าหากต้องการขอโทษเพื่อนยี่ปุ๋นที่เราทำผิดพลาดพลั้งไปก็ลองกล่าวคำนี้ดูค่ะฟังอีกครั้งนะคะขอโทษ
すみません。すみません。
คำที่หกไม่เป็นไร
大丈夫。大丈夫。どういたしまして。どういたしまして。
สองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันค่ะเมื่อกี้เราได้เรียนแล้วคำว่าขอโทษเมื่อมีคนมาขอโทษเราเราอยากบอกเขาว่าไม่เป็นไรในเซนส์นี้ในความหมายนี้เราจะใช้คำว่าไดโจบุแต่ถ้าหากว่ามีคนมาขอบคุณเราแล้วเราต้องการกล่าวว่าไม่เป็นไรค่ะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งในที่นี้เราจะใช้คำที่สองนะคะก็คือโดอิตาชิมาชิเตะโดอิตาชิมาชิเตะลองฟังทั้งสองคำอีกครั้งนะคะไม่เป็นไรใช้สำหรับคำขอโทษ
大丈夫。大丈夫。
ไม่เป็นไรใช้สำหรับเมื่อกล่าวขอบคุณ
どういたしまして。どういたしまして。
คำที่7กรุณาพูดอีกครั้ง
もう一度言ってください。もう一度言ってください。
คำว่าโมอิจิโดะนะคะหมายถึงอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นคำว่าโมอิจิโดะถ้าเราพูดเฉยๆเราอาจจะต้องการสื่อสารได้ความว่ากรุณาทำสิ่งที่คุณทำเมื่อกี้อีกครั้งก็ได้ค่ะถ้าหากจำประโยคยาวๆไม่ได้แล้วก็ลองใช้คำนี้ดูสิคะโมอิจิโดะพูดสั้นๆแค่นี้แหละเขาก็เข้าใจแล้วว่าอะไรก็ตามที่เขาทำไปเมื่อกี้ช่วยทำอีกครั้งหนึ่งสำหรับรูปประโยคนี้ลองฟังเต็มๆอีกครั้งนะคะกรุณาพูดอีกครั้ง
もう一度言ってください。もう一度言ってください。
คำที่8เข้าใจ เข้าใจแล้ว
わかりました。わかりました。
ในที่นี้ถ้าหากว่าเพื่อนยี่ปุ๋นบอกอะไรเราก็ตามเราต้องการบอกเขาว่าเข้าใจแล้วค่ะก็ลองใช้คำนี้ดูนะคะฟังอีกครั้งค่ะเข้าใจ เข้าใจแล้ว
わかりました。わかりました。
ไม่เข้าใจ
わかりません。わかりません。
ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจเรื่องที่เขาพูดบอกว่าไม่เข้าใจก็เปลี่ยนจากวาการิมัสึเป็นวาการิมาเซ็งเปลี่ยนจากเสียงสึเป็นเสียงเซ็งแค่นี้ค่ะก็แปลว่าไม่เข้าใจแล้วนอกจากนี้ถ้าหากไม่เข้าใจก็ตามด้วยประโยคว่ากรุณาพูดใหม่อีกสักครั้งที่เรียนไปเมื่อคำก่อนๆนะคะสำหรับคำว่าไม่เข้าใจลองฟังอีกครั้งค่ะ
わかりません。わかりません。
เข้าใจไหม
わかりましたか？わかりましたか？
ถ้าหากพูดสิ่งใดไปแล้วกลัวเพื่อนไม่เข้าใจลองถามเขาซะหน่อยสิคะว่าเข้าใจเรื่องที่เราพูดไหมด้วยประโยคนี้ล่ะค่ะลองฟังอีกสักครั้งนะคะ
わかりましたか？わかりましたか？
คำที่9กรุณารอสักครู่
ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。
คำนี้ใช้กล่าวบอกเพื่อนยี่ปุ๋นว่ารอสักเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันกลับมาบอกให้เขารอก็ใช้ประโยคนี้ล่ะค่ะฟังอีกครั้งนะคะกรุณารอสักครู่
ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。
คำที่10เชิญ
どうぞ。どうぞ。
คำนี้ใช้สำหรับเชิญเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเชิญสิ่งของอย่างเช่นหยิบยื่นสิ่งของให้ ก็พูดพร้อมยื่นสิ่งของว่าคำว่าโดโซหรือว่าเชิญให้ทำอะไรก็ตามเช่นเชิญรับประทานหรือว่าเชิญเข้ามา เราก็ใช้คำนี้เช่นกันค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ เชิญ
どうぞ。どうぞ。